น่ารักมาก แอฟทักษอรเลิกงานกลับบ้านมาเจอเซอร์ไพรส์จากคนสำคัญสำหรับคุณแม่แอฟทักษอรกับลูกสาวน้องปีใหม่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆค่ะ โดยแฟนๆจะได้เห็นพัฒนาการด้านต่างๆของน้องปีใหม่ ผ่านทาง IG ของคุณแม่อยู่เสมอ สาวน้อยทั้งสวยทั้งเก่งเลย ซึ่งตอนนี้บอกเลยค่ะว่าน้องปีใหม่นั้นเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมมากๆทำให้ทุกๆวันหยุดของแอฟจะต้องพาลูกสาวไปทำกิจกรรมต่างๆ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา แอฟก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารัก โดยแอฟนั้นทำงานกว่าจะกลับบ้านก็ดึกแล้ว แต่พอกลับมาก็เจอกระทงน้อยๆวางอยู่บนโต๊ะ โดยแอประบุข้อความบอกว่า เลิกงานกลับบ้านมาเจอสิ่งนี้ในคืนลอยกระทงขอบคุณนะคะ นอกจากน้องปีใหม่จะทำกระทงไว้ให้คุณแม่แล้ว ยังมีการ์ดบอกรักมาให้ด้วย แถมไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะคะ มีการ์ดบอกรักคุณแม่หลายใบมากๆ น้องปีใหม่คงรู้ว่าคุณแม่คงต้องทำงานเหนื่อย เลยเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ แต่เพียงเท่านี้คุณแม่ก็คงชื่นใจหายเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ